สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงพี่สอนคุณส้มนะคะค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ AEY Auto รามอินทรากม สิบสี่ นะคะ เลิกงามยามดีค่ะ เรามาทำพิธีส่งมอบขอบคุณมากนะคะ คุณลุงคะอันนี้ก็คือปกติแล้วเนี่ยอันนี้คือที่ที่คุณลุงตัดสินใจซื้อเนี่ยก็คือคุณส้มเป็นคนดูแลให้ใช่ไหมคะ
ช่วยกันจริงๆคุณลุงชอบ
อ๋อ
Alphard อยู่แล้วค่ะแต่ก็ลองดูหลายๆโชว์รูม
ค่ะค่ะ
ไป
อ่าฮะ
ไปมอเตอร์โชว์มาด้วยอะไรด้วย
อ๋อค่ะไปมาหลายที่เลยใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็ตัดสินใจซื้อรถกับ AEY เราเนี่ยเพราะอะไรคะคุณส้ม
จริงๆดูหลายร้านหลายยี่ห้อหลายโชว์รูมนะคะแต่ว่า
ด้วยด้วยราคาดี
ค่ะ
พอทักไปแล้วไม่ตอบตอบช้าแต่มาทักคุณ
กว่า
AEY แอดมินแป๊บเดียวแล้วก็ส่งเซลล์มาคุยได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วเงื่อนไขถือว่าโอเคไหมคะ
ให้ option เต็มนะคะบางที่ราคาถูกกว่าแต่ว่า option หายไปเยอะเลย
ค่ะค่ะนะคะก็สำหรับตอนนี้นะคะใครที่กำลังจะซื้อรถตู้ Alphard หรือว่า Vellfire นะคะเช็คให้ดีนะคะก่อนที่คุณจะเทียบราคาเพราะมารู้ทีหลังมันจะไม่คุ้มค่านะคะทุกท่านนะคะอันนี้ก็ถือว่าคุณส้มเนี่ยในการซื้อรถก็ถือว่าละเอียดพอสมควรนะคะเช็คแล้วนะคะแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แล้วนะคะค่ะยังไงก็ขอบคุณมากคุณลุงตั้งใจจะเอารถไปเที่ยวไหนคะเนี่ยคันนี้เอาไปเที่ยวไหนดีคะไปวัด
ไป แบบ
ไปทะเล
ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตยินดีต้อนรับลูกค้าก่อนนะคะและเดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันนะคะสำหรับใครที่กำลังอยากจะซื้อ Alphard หรือว่า Vellfire นะคะหรือรถนำเข้าอยู่นะคะวันนี้นะคะต้องบอกก่อนค่ะว่าค่าเงินไทยเราอ่อนลงไปเยอะมากนะคะเนื่องจากพิษเศรษฐกิจที่ค่าเงินมันผันแปรกันไปทั่วโลกนะคะตอนนี้เอาผ่านนะคะถ้ากรณีสั่งใหม่ต้องบอกก่อนค่ะว่าราคาขึ้นกันแล้วนะคะถ้าเฉพาะแค่เอาผ่านเนี่ยราคาขึ้นไปคาดว่าน่าจะประมาณสักแสนสามถ้าสั่งใหม่นะประมาณแสนสามแล้วนะคะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะค่าเงินเยนเนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยนะคะก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง สองหนึ่ง กว่านะคะวันนี้นะคะค่าเงินเยนทะลุไป ศูนย์จุดสองสาม กว่าแล้ว สองสามสี่ ด้วยนะคะเกือบสองบาทแล้วนะคะแล้วก็เฉพาะแค่ค่าตัวรถอย่างเดียวอะค่ะค่าตัวรถอย่างเดียวถ้ากรณีสั่งใหม่นะคะรถเอาผ่านเนี่ยคือเฉพาะตัวรถอย่างเดียวขึ้นประมาณเกือบ เก้าหมื่น บาทนะคะทีนี้พอขึ้นเกือบ เก้าหมื่น บาทปุ๊บมันไปโดนเรื่องภาษีอีกเพราะภาษีเนี่ยเขาคูณจากต้นทุนนะคะมันก็เลยทำให้ตอนนี้ถ้าสั่งใหม่นะคะเอาผ่านนะคะราคาขึ้นแล้วประมาณแสนกว่าแต่เรายังมีรถในสต็อกอยู่ที่ขายได้ในราคา ราคาเดิมเหลืออีกประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม คันเท่านั้นนะคะที่ยังขายได้ในราคาเดิมยังไงสนใจทักมาด้วยราคาเริ่มต้นที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะแล้วก็แคมเปญดาว สามแสนเก้าหมื่น ผ่อนตกเดือนละประมาณ สี่หมื่นหกพัน กว่าบาทนะคะแถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีหนึ่งปีด้วยค่ะค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตยินดีต้อนรับนะคะค่ะค่ะยินดีต้อนรับนะคะ คุณลุงนะคะ และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังแล้วก็ทุกการเดินทางนะคะหนูขอให้คุณลุงพิสุทธิ์นะคะก็มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขสนุกสนานทุกการเดินทางเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะทีนี้เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวหนูขออนุญาตให้ฝ่ายขายแนะนำตัวรถให้กับท่านผู้ชมชมหน่อยนะคะ ถามคุณส้มหน่อยค่ะการบริการเป็นยังไงบ้างคุณลุงวันนี้มานั่ง ก่อนหน้านี้ก็คือขอไมค์หน่อยค่ะ เชิญค่ะคุณส้มค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การบริการเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่วันที่จองจนกระทั่งวันนี้ออกรถนะคะ
ไม่มีห่างหายเลยค่ะ
ไม่มีห่างหาย
น้องเซลส์คอยติดต่อคอยอัปเดตข้อมูลแล้วก็คอยถามเพื่อที่ว่าจะได้เตรียมบริการให้
อ่าค่ะค่ะ
ใช่ค่ะแล้วพอมาถึงก็คือแนะนำวิธีใช้รถนะคะแล้วก็ปุ่มไหนอยู่ตรงไหนมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ละเอียดดี
ละเอียดมากค่ะ <chuckles>
นะคะ ค่ะแต่จะบอกลูกค้าทุกครั้งนะคะว่ารถเนี่ยเวลาที่ออกรถวันแรกแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะอาจจะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแต่ถ้าลูกค้ากลับไปแล้วแล้วลืมสามารถที่จะโทรหาใช่แล้วก็วิดีโอคอลได้เลยนะคะหรือจะให้ฝ่ายขายอัดคลิปส่งไปให้เพิ่มเติมนะคะเราทำให้อย่างนี้ลูกค้าทุกเคสเลยค่ะดูแลตลอดเลยค่ะตลอดอายุการใช้งานของรถเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตให้คุณจิ๊บแนะนำรถนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้คุณจิ๊บแนะนำรถนิดนึงค่ะเดี๋ยวเชิญคุณลุงมาชมรถตรงนี้กันก่อน
ค่ะ รุ่นนี้นะคะนะคะจะเป็น
ถูกใจ
Alphard Z เอ่อเบนซินนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ในเรื่องของตัวระบบกล้องรอบคันมานะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะได้ดีไซน์ในเรื่องของตัวโลโก้ข้างประตูนะคะ ด้านในตัวนี้จะมีออปชันพิเศษด้วยนะคะ ก็จะมีระบบช่วยจอดค่ะ แล้วก็ระบบ Head Up Display ค่ะ แล้วก็ตัวระบบป้องกันคนขับหมดสตินะคะ ตัวนี้เป็นออปชันเสริมนะคะ จากรุ่น standard ค่ะ ตัวนี้ก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามีเบาะอุ่นเย็นให้นะคะ แล้วก็เราติดตั้งในเรื่องของตัวหน้าจอกลางนะคะ สิบห้า นิ้ว เป็นจอ Entertainment ด้านหลัง เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นตัวประตูเปิดปิดไฟฟ้าออโต้นะคะ แล้วก็จะมีเบาะแถวสาม ถ้าไม่ใช้สามารถพับเก็บสัมภาระได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจนะคะ ราคานะคะจะเริ่มต้น สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น ค่ะ ดาวเริ่มต้นนะคะ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และฟรีสไลด์ส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถไฟฟ้า Deepal อยู่นะคะ บอกก่อนนะคะว่าโชว์รูม AEY เรานะคะจะเป็น dealer รถไฟฟ้า Deepal ซึ่งจะเปิดการ opening กันวันที่ สาม พฤษภาคมนี้นะคะ ท่านใดสนใจมาจับจองกันได้วันที่ สาม และ สี่ นะคะ ใครจับจองกัน สอง วันนี้นะคะ มีพิเศษแน่นอนนะคะ รถไฟฟ้า Deepal จะเปิดอยู่ตรงอาคารที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ temp อาคารชั่วคราวที่อาคารสามนะคะ ใครสนใจก็ทักทายมา แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะว่าสำหรับ AEY on Tour เราจะบุกกันไปที่เซ็นทรัลเอ่อขอโทษค่ะ โรบินสันจันทบุรีนะคะ แปดถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ นอกจากว่าเราจะมีรถนำเข้าไปแล้ว รอบนี้เรายังมีรถไฟฟ้า Deepal ไปให้พี่น้องชาวจันทบุรีชม test drive จับจองกันถึงที่เลยค่ะ ทุกท่านนะคะ ใครสนใจก็มาอุดหนุนเอกันได้นะคะค่ะ เอาละค่ะ มีอะไรอีกไหม
ไม่มีค่ะ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรนิดนึงค่ะถ้าสนใจนะคะ
อ้าวฝากเบอร์โทร
ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก หก แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ
ค่ะ จองรถกับเรา มีรถพร้อมส่งมอบทันทีได้ราคาเดิมนะคะ สนใจทักมาก่อนที่ราคานี้ท่านจะซื้อไม่ได้ เพราะตอนนี้ค่าเงินเยน ค่าเงินไทยเราอ่อนลงเยอะมากค่ะ เอาละค่ะ ลาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเชิญทุกท่านบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาละค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะ ปิดทริป ขอบ๊ายบายหน่อยค่ะ ลาท่านผู้ชมหน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เออค่ะ มีให้ค่ะ เออค่ะ บ๊ายบาย
Time.